กราบสวัสดีพี่พี่ชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ Pick Up ตัวละครสุดแกร่งนั่นเองนะครับโอเคก็มาให้เลือกสรรแล้วก็มาเรียหลังค่อนข้างมากหน้าหลายตาด้วยนะครับแล้วก็โผล่มาแล้วนะครับลูกรักมันวอนหัวขาวนะครับโอเคก็เดี๋ยวยังไงไปลุ้น skill ของลูกรักมันวอนของประจำช่อง NS Channel กันดีกว่านะครับว่าความสามารถของน้องเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มแล้วก็ เอามาแบบรับมือกับอ่า President Cold ผีเสื้อได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะเรามาลุ้นกันดีกว่าโอเค อ่าโอเคนี้เขามีอะไรให้อัปเดตบ้างเนี่ยขอเช็คสักครู่นะครับอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเขาลด อ่าเขาแก้บั๊กในส่วนของตำนานหุ่นหรือยังนะครับถ้ามันไม่ใช่บั๊กยังไงก็ คิดว่า President Cold ก็ยังเก่งต่อไปนะโอเค อ่ะในส่วนของตัวนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับพี่ๆสามารถสอบถามผมได้นะว่าหุ่นมันเป็นบั๊กอะไรนั่นเองนะโอเค อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับผมอาจจะไม่ได้อยู่พูดถึง อ่าเรื่องของอีเวนต์จี้นะครับยังไงคลิปนี้ผมจะพูดรวบรัดตัดย่อให้ฟังเลยนะครับว่าอ่าอีเวนต์จี้ Dark นะครับที่มันจะมาเลหลังในวันจันทร์นี้นะครับที่จะถึงนะเพราะว่าส่วนตัวนะครับผมน่าจะไม่ได้มารีวิวอีเวนต์จี้เครื่องรางแยกให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับยังไงก็จะพูดในคลิปนี้ให้จบไปเลยนะครับเพราะว่าเหมือนทางเกมเขาก็ spoil มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมมากมายสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นแพ็กเกจร้านค้านะครับก็ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมา เรามาดูก่อนนะครับอืม buff อัปเกรดอันนี้เป็นแปนโดล็อกเมืองอ่ะค่อยว่ากันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวของ Pick Up ก่อนนะครับร้านค้า Pick Up ก็จะมีตัวละครนะครับอ่ะตัวละครที่มาในรอบนี้นะครับก็มีทั้งการ์ดใหม่แล้วก็การ์ดเก่าด้วยนะครับการ์ดตัวละครใหม่ก็คือตำนานมันวอนแห่งอ่ารักนิรันดร์นะครับความสามารถก็คือเมื่อฉันทอยเต่าโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญภาพมายาจันทร์นะครับไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษภายในระยะที่ทอยลูกเต๋าได้ในตอนนี้โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับเอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้งนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าแล้วผ่านตัวฉันนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเกาะร้างนะครับ และก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คตัวเองโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานพื้นที่เอฟเฟกต์ฝันร้ายในพื้นที่ดังกล่าวนะครับอ่าแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือกหลังจากนั้นนะครับสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติแล้วก็ดึงหน้าหลังสี่ช่องนะแล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมยมาเบิลและเมื่อกักขังฟองสบู่นะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปลดปล่อยทันทีจำกัด สอง ครั้งนะครับโอเค ก็ skill ที่หายไปใช่ไหมก็จะมีประกอบไปด้วย skill แปนโดดในตัวนะครับอันนี้ผมจะเปรียบเทียบกับตัวตำนานมันวอนสีครามนะครับตัวสีครามที่ได้รับความนิยมที่สุดแล้วนะครับในบรรดาตระกูลมันวอนทั้งหลายนะครับอ่ะผมจะเปรียบเทียบกับ skill ตัวนั้นเพราะว่าตัวของมันวอนสีครามที่ยัด costume เจ้าหญิงอะนะครับมันจะครบเครื่องมากกว่าโอเคในส่วนของตัวนี้ความสามารถอะไรที่หายไปบ้างก็คือแปนโดดในตัวนะครับอ่าตัวมันวอนสีครามร่างตำนานอ่ะมันจะมีแปนโดดให้นะครับแล้วก็มี skill ป้องกัน debuff นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าที่หายไป skill ยกเลิกผนึกเคลื่อนย้ายนะครับในตัวก็หายไปนะครับสาม skill เนี้ยหายไปหมดเลยนะซึ่ง เข้ามาทดแทนในส่วนของ skill ในฝันร้ายนะครับแล้วก็ skill ตอนที่เราถูกขังฟองสบู่เนี่ยจะถูกยกเลิกฟองสบู่จำกัดสองครั้งนะครับอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาตอบโจทย์ใน meta ของ President Crow ผีเสื้อได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากว่าจังหวะนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราโดนสลับตำแหน่งด้วยผีเสื้อเนี่ยนะครับมันยังมีโอกาสที่ทำให้มันวอนเนี่ยรอดตายได้ดีเลยนะครับอ่าจังหวะที่อ่าอย่าว่าแต่ President Crow นะครับหรือถ้าเกิดว่าไปเจอกับฮุนเนี่ยฮุนเขาก็มีขังฟองในตัวใช่ไหมไปเจอกับฮุนก็สามารถ เด้งออกมาได้นะครับเด้งฟองสบู่มาพกจี้ยกเว้นข้ามทางไปสักชิ้นก็น่าจะรอดตายได้ดีขึ้นแล้วนะครับสำหรับตัวมันวอนแห่งรักนิรันดร์นะครับอ่ะ แล้วก็นะครับตัวละครที่มาในหลังอีกข้างล่างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคารินโดยอนแชมินนะครับอ่าพูดแห่งป่ามันวอนนะครับมันวอนสีชาติสีครามสีหยกนะครับราชินีอเมซอนฮิลดานะครับแล้วก็ฮิลดานั่นเองนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เรียกได้ไง เป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะนอกกระแสกันซะส่วนหนึ่งนะครับ ตัวด้านล่างนะ <laughs> แต่ผมพูดถึงตัวด้านล่างแต่ว่าฮิลดาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการ์ดมามืดตัวหนึ่งนะนะครับสำหรับพี่วินัยที่ กำลังมองหาการ์ดที่มันแบบ พอที่จะเอาไป รับมือนะครับรับมือแล้วก็สู้กับ President Crow ผีเสื้อได้แบบดีเลยอะนะครับผมแนะนำว่าเป็นฮิลดานะครับตำนานฮิลดานะไม่ใช่ตัวตัวล่างนี้นะราชินีอเมซอนเนี่ยไม่นับนะครับผมอยากให้เล่นตัวของฮิลดามากกว่านะครับเพราะว่าตัวของฮิลดาถ้าเกิดว่าเราเติม costume เข้าไปเนี่ยทำเป็นตำนานแล้วก็ costume นะครับตัวมันจะครบเครื่องแล้วก็เก่งในเรื่องของ skill วิ่งนะครับมี mobility ในตัวให้ได้มากขึ้นนะครับทำให้จังหวะที่ถ้าเกิดสลาย landmark ของโครที่มันมีผีเสื้อตัวมันก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่ามีเงินเพียงพอที่ทำให้ landmark ตัวนั้นสลายกลายเป็นกลางได้นะครับอ่าอันนี้ก็อีกเป็นอีกตัวนะที่ผมแนะนำว่า ถ้าพี่ๆรำคาญนะครับหรือว่าเบื่อโครที่จะเจอแล้วอะนะครับไม่อยากจะเข้าร่วมในการเล่นเป็นผีเสื้อโคแล้วก็ลุ้นทอยคนแรกคนสองนะครับผมแนะนำว่าเอาตัวของฮิลดามาเล่นได้นะนะครับผมก็สามารถนำเอาฮิลดาไปไต่ลีกเก้า win ได้นะครับในช่วง meta ที่ President Crow กับอ่าผีเสื้อมันเกลื่อนเซิร์ฟตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะแนะนำไปทีละตัวเลยนะครับตัวของมันวอนสีหยกนะครับผมก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับก็มันจะเล่นได้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเชียร์เนี่ยผมเชียร์เป็นตัวมันวอนสีครามแล้วก็เติม costume เป็นเจ้าหญิงดีกว่านะครับอ่ะตัวนี้มันจะครบเครื่องมากๆเลยนะครับ skill ป้องกันอะไรครบนะครับอ่ะก็ ถึงจะไม่มี skill ป้องกันนักอัญเชิญ แต่ว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่โจมตีหนักนะครับ ตัวของมันวอนแล้วก็ขโมยมาเบิ้ลแรงด้วยนะครับ ด้วยความสามารถของภาพมายาจันทร์นะครับ ที่มันจะบังคับจ่ายนะครับอ่าเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ภาพมายาจันทร์นะครับ ก็คือต้องบังคับจ่ายตังค์เลย ก็คือบังคับจ่ายแบบทะลุโล่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมาตกเองนะอืมโดยโดยไม่ใช่วิธีการอัญเชิญจากเรานะครับอ่ะก็ยังเป็นตัวที่ถามว่า ใน meta ตอนเนี้ย President Cole ผีเสื้อตัวมันวอร์มมันยังน่าเล่นอยู่ไหมใช่ไหมอ่ะผมก็ตอบตรงนี้เลยว่ามันมันยังเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้น่าเล่นแล้วแบบแต่ก่อนนะครับ ก่อนที่จี้ผีเสื้อจะเข้าเซิร์ฟไทยอ่ะนะครับ ผมยังหยิบมันวอนบ่อยอยู่นะครับ แต่ตอนเนี้ยแทบไม่ได้หยิบน้องมาเล่นแล้วนะครับ เนื่องด้วย อ่าการ์ดหลาย ๆ ตัวที่มันเข้ามามีบทบาทใน meta มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอืมก็น่าจะพอจะเข้าใจเนาะก็คืออีกอย่างหนึ่งมันอยู่ที่ความนิยมด้วยนะครับ การ์ดตัวนี้มันกลายเป็นความนิยมส่วนตัวไปแล้วนะครับสำหรับตัวของมันวอนนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยโดนแกง skill ตั้งแต่ มาเริ่มแรกเลยนะครับ ทั้งแบบที่เคยมี bug ภาพมายาจันทร์วิ่งทะลุด่านตรวจได้อะไรเงี้ยนะครับ รวมถึงโดนตัด skill ทอยต่อออกไปนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมจำได้แล้วนะครับว่าเกมมันก็เอามายัดให้แล้วนะครับ เป็น costume นะครับ costume ของร่างอ่ามันวอน แห่งรักนิรันดร์นะครับอ่าตัวใหม่นี่แหละ ก็จะเป็น costume เมื่อจบ turn ของฉันนะครับ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ทอยลูกเต๋าเพิ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ในตอนนี้ควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่ง <coughs> ถามว่า มันมาช้าไปไหมนะครับ ผมก็บอกตรงนี้เลยว่ามันมาช้ามากเลยนะครับ แต่ถามว่า มันก็ดีนะครับ ก็มีข้อดีก็คือเพิ่มโอกาสในการโจมตีให้มันวอนเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะถามว่าเอาไป combo กับ อุปกรณ์เขียนแบบตัวไหนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆได้ทำเป็นตัวอุปกรณ์เขียนแบบอ่าผู้พิทักษ์อวกาศอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแปลนโดดนะครับ มีตกเมืองได้เงินคืน แล้วก็มี skill ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในตัวมันวอนที่ต้องการก็คือ ด่านตรวจ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแปลนโดดมีด่านตรวจครบเลยนะครับ จี้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะอรรถประโยชน์เลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าสามารถนำไปเล่นกับอ่ามันวอนร่างใหม่ได้นะนะครับอืมก็จะได้ครบเครื่องขึ้นเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอามา combo จัดเซตกันนะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมอ่ามันก็น่าจะได้ออกมาเป็นประมาณ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแปลนโดดอ่าเพราะว่าตัวสมมุตินะสมมุติว่าตัวนี้เป็นมันวอนตัวใหม่นะครับเราเติม costume อะไรเบ็ดเสร็จใช่ปะเราจะขาดอะไรใช่ไหมครับอืมเดี๋ยวผมขอจัดจี้ใหม่ก่อน อ่ะหมวกอันนี้เป็นหมวกรถซูเปอร์ขโมยการ์ดดวงนะครับอืมตัวของมันวอนนะครับต้องการเป็นยกเว้นข้ามผ่านทางสักชิ้นหนึ่งใช่ไหมถ้าเป็นยกเว้นข้ามผ่านทางแล้วก็มีขังคุกด้วยผมแนะนำว่าเป็นตัวนี้นะครับน่าจะโอเคเลยสำหรับซานต้ากระโดดอีเวนต์อ่าคริสต์มาส Dark เมื่อกี้นะครับแล้วก็ก่อลอยฟ้านะครับผมก็จะเลือกเป็นก่อลอยฟ้าในประเทศอ่ะเซตประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะครบแล้วนะครับมีขโมยการ์ดมีกันวิกกันขังคุกนะครับครบเครื่องเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่จะทำนะคิดจะทำตัวของมันวอนตัวใหม่นะครับแต่ก็ตามที่ผมได้แนะนำพี่ๆไปนะครับตัวเนี้ย มันเล่นได้นะครับ แต่ว่า ถามว่าพอมันยังเป็นการ์ดที่มันไม่มีป้องกันอัญเชิญอะนะครับ มันก็ยังไม่อุ่นใจไง ถึงแม้มันจะห้อยเป็นพื้นที่ฝันร้ายมาก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะถูกโจมตีอัญเชิญได้อยู่ดีนะครับ เนื่องด้วยถ้าเกิดว่าโครมันอัญเชิญเราไปที่ตัวของผีเสื้อนะครับ แลนด์มาร์คที่มีผีเสื้อ skill ยกเลิกฟองสบู่ของเราก็ไม่ทำงานนะครับ skill อะไรก็ตามนะครับของมันวอนก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าไปตกที่ผีเสื้อ มันทำให้โดนใบ skill ไปนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่ามันวอนใน meta ตอนเนี้ย มันเป็น ความนิยมส่วนตัวนะครับ ตามที่บอกไปนะครับ ก็คือสำหรับใครที่อ่าชอบจริงๆแบบเล่นแต่มันวอน ร้อยตาพันตานะครับ ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าเอามาใช้ประโยชน์จริงในลีกผมมองว่าเล่นยากมากแล้วนะครับ ใน meta ที่โครกับผีเสื้อมันระบาดนั่นเองนะอ่ะมาพูดต่อในเรื่องของตัวตำนานคารินนะครับ คารินนี้ เป็น เขาเรียกไง เป็นลูกรักประจำด่านอ่าดินแดนหิมะนะครับ ในโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างเจอบ่อยเลยตัวเนี้ยนะครับ นอกจาก President Crow ผีเสื้อก็เจอตัวคารินนี่แหละนะครับ มันเป็นการ์ดที่เป็นการโจมตี way เดียวกันเลยกับโครผีเสื้อนะครับ แต่ถ้าให้พูดถึงความนิยมอ่ะ คนก็นิยมไปในเรื่องของโคผีเสื้อกันมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวของคารินเนี่ยมันโจมตีถอดโล่ได้ค่อนข้างช้านะครับ ถ้าให้พูดก็คือ ส่วนมากใน meta ตัวเนี้ย พี่ๆพกเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายกันซะส่วนมากอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากการโจมตีด้วยค้างคาวอัญเชิญค้างคาวเนี่ย มันเป็นการโจมตีด้วย debuff ก่อนดอกแรกนะครับ ดอกที่สองจะเป็นการโจมตีเคลื่อนย้ายอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามไปยังที่ค้างคาวนะครับอ่าซึ่งมันมีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีโล่สองขั้นนะครับ เขาก็สามารถใช้โล่หนึ่งขั้นป้องกันการอัญเชิญ แล้วก็ใช้ skill ป้องกัน debuff ในตัวนะครับได้นะทำให้คารินเนี่ยถอดโล่ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างช้า ซึ่งตัวมันเป็นการ์ดที่ พยายามแบบสแปมโจมตีภายในแถวอะนะครับภายในแถวเดียวกับที่ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยมีความสามารถในการสาปฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นกระบอกได้นะครับ ซึ่งมันมี debuff อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับอ่าซึ่งมันจะทำให้ถอดโล่ฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็น way ที่ตัวเนี้ยมันจะสมดุลแล้วก็เก่งมากๆในแผนที่ดินแดนหิมะที่เป็นสกายแลนด์นั่นเองนะครับ ส่วนแผนที่อื่นๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยเจอน้องมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ย จะเก่งนะครับในด่านที่มีสกายแลนด์นั่นเองนะครับ เพราะว่าความสามารถในการตกแลนด์มาร์คนะครับหรือว่าตกดินแดนท้องฟ้าโดยตรงเนี่ยสามารถอัญเชิญค้างคาวได้ ซึ่งมันมีข้อดีเวลาที่ตัวของคารินเนี่ยติด debuff กุหลาบนะครับมันก็ยังสามารถโจมตีได้อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะ ซึ่งแตกต่างจาก President Crow ผีเสื้อที่ถ้าเกิดว่าติด debuff กุหลาบเนี่ยแล้วไปเล่นในแผนที่ดินแดนหิมะนะครับมันก็จะไม่สามารถโจมตีอีกาได้ จะโจมตีได้แค่สลับตำแหน่งของผีเสื้อเท่านั้นนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับโดยอนนะครับอ่าโดยอนก็ เป็นการ์ดตัวตึงอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีบทบาทมากๆเลยในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากเอามา อ่าเขาเรียกไง เอามาวัดใจอะนะครับ เอามาวัดใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถึกกับโคผีเสื้ออยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามี skill ป้องกันอัญเชิญนะครับ skill ป้องกันการอัญเชิญ มี skill ป้องกันขโมยเงินด้วยนะครับทำให้มันค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ตัวของโดยอนค่อนข้างครบเครื่องเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการ์ดที่ถ้าเกิดว่าเราศึกษาการเล่นของน้องดีๆนะครับ ให้น้องเนี่ยแบบ มีตำแหน่งที่ดีนะครับ มี position ที่ดีแล้วก็ ศึกษาการที่แบบว่าใช้ skill costume ในการเหาะไปโจมตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยในหนึ่ง turn เนี่ยมันสามารถโจมตีได้หนักมากนะครับโดยอนสามารถถอดโล่ลดการโจมตีป้องกันฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากๆเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดตัวละครที่ติด meta ในตอนนี้เช่นกันนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับพี่ในที่ลังเลตัวของโดยอนนะครับหรือว่ากด flash sale ทันอะไรเงี้ยก็สามารถไปเติม costume ให้น้องได้นั่นเองนะครับอ่ะแชมินนะครับแชมินก็ค่อนข้างที่จะ พูดมาหลายคลิปแล้วแหละนะครับอ่ามันจะมีบางคลิปที่พูดถึงแชมินอยู่แชมินก็เป็นการ์ดที่โดนตัด skill ใช่ไหมอ่าตัด skill มาจากเซิร์ฟแม่นั่นแหละนะครับซึ่งความสามารถที่มันโดดเด่นหลักๆหลาย skill มันหายไปเยอะเลยนะครับในตัวของระเบิดมือนะครับระเบิดนี้ก็ระเบิดมือนี้ก็คือเป็น skill โจมตีคล้ายๆกับอีกาของโครนะครับแต่แตกต่างตรงที่จะไม่อัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามแต่จะอัญเชิญเคลื่อนย้ายตัวเองไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามภายในแถวแทนนะครับที่อัญเชิญระเบิดมือออกมานะซึ่งระเบิดมือมันจะทำหน้าที่อะไรก็คือจะทำลายพวกเอฟเฟกต์ สิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญนะครับของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวออกไปนะครับแล้วก็พอไป landing บน landmark ที่อัญเชิญระเบิดมือออกมานะครับมันจะทำการขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามเป็นสองเท่านะครับอ่าตรงที่อัญเชิญระเบิดมือออกมานั่นเองนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นแค่ skill ระเบิดมือ ปกติเลยนะครับแถมยังเป็นระเบิดมือโค้ดที่สองด้วยนะครับปกติถ้าเป็นโค้ดแรกของแชมินเองอ่ะมันจะมี skill อ่าโจมตี เขาเรียกไงเป็นโจมตีขโมย marble แบบสี่เท่าอ่ะนะครับแล้วก็มีสลาย marble ด้วยนะครับอันนี้มันไม่มีสลาย marble นะครับก็คือมีแค่ skill โจมตีขโมย marble ที่มีโอกาสที่สามารถป้องกันได้ด้วย skill ป้องกันขโมยเงินแล้วก็มีโล่ป้องกันได้ด้วยอีกหนึ่งขั้นอย่างเงี้ยนะครับมันกว่าจะเจาะโล่ฝั่งตรงข้ามได้ก็ ค่อนข้างที่จะเสียหายอยู่นะครับสำหรับแชมินถ้าหากแนะนำจริงๆนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ อ่าเอาถอดแชมินมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า skill อะไรมันก็ยัง เหมือนเดิมอะนะครับยังเป็น skill ย้อม skill ตัดยำทั่วไปนะครับอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นไปเทียบเท่ากับตัวของ President Crow ผีเสื้อได้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะก็คิดว่าน่าจะช่วยพี่ๆประกอบการตัดสินใจในเรื่องของการทำตัวละคร Pick Up ได้ไม่มากก็น้อยนะครับว่าจะอยู่ที่เลือกสรรการ์ดไหนนะครับอีกอย่างมันเป็นอีเวนต์ Pick Up นะครับผมพูดถึงอีเวนต์ Pick Up ก่อนก็คือมัน เป็นอีเวนต์ที่ พูดก็พูดก็คือเสี่ยงดวงอะนะครับ ถ้าคุณเปิดได้เป็นการ์ดตัวละครตำนานเลยก็คือจบอีเวนต์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้อะไรสักทีนะครับ เราต้องรวบรวมเป็นกุญแจอย่างเงี้ยนะครับ กุญแจทรงพลังนะครับ กดจนกว่าจะได้นะครับ ถึงจะปิดตัวละครตัวหนึ่งใน Pick Up ได้นั่นเองนะครับ ก็นี้ก็ระมัดระวังให้ดีแล้วกันนะครับ หลังจากอีเวนต์อัป patch ใหญ่ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผมมองว่าพี่ๆหลายๆท่านน่าจะสูญเพชรไปจากอีเวนต์ของตำนานฮุนแล้วก็จี้เครื่องราง Dark คริสต์มาสค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ อีเวนต์นี้ก็สามารถเป็นอีเวนต์พักผ่อนเพชรได้นะครับ สามารถแบบเขาเรียกไง ถ้าเกิดว่ามันมาเลหลังรอบหน้าก็ตามหาได้อีกทีก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่าการ์ดตัวละครที่มาเลหลังในรอบนี้มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้ meta ในช่วงนี้สั่นคลอนได้มากขนาดนั้นนะครับ รวมถึงการมาใหม่ของตัวละครตำนานมันวอนร่างหัวขาวด้วยนะครับ อ่า skill มันก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นที่จะทำให้โครผีเสื้อแบบลดหายไปเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่เอามาเพิ่มมามีบทบาทให้มันมีความแบบมีความหลากหลายของการ์ดมากยิ่งขึ้นเนี่ยเท่านั้นเองนะครับที่ผมจะสื่อนะ โอเค พี่ๆก็น่าจะได้ความรู้การตัดสินใจในอีเวนต์การ์ดตัวละคร Pick Up กันไปครบแล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวไงไปพูดถึงจี้เครื่องราง Pick Up กันดีกว่านะ อ่า แล้วก็ในส่วนของจี้เครื่องรางนะครับ เป็นบัตรเชิญคาปิบาร่านะครับ แล้วก็โดนก๊อปปี้กับคาปิบาร่านะครับ ที่ผมจะเรียกสั้นๆแล้วกันนะ โอเค หลังจากที่ไปส่องความสามารถมานะครับ มันก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งของเกมไงนะครับ ก็คือ อีเวนต์เนี้ยนะครับเขาให้ตามหาตัวนี้ใช่ไหมกุญแจทรงพลังเนี่ย ก็คือมันต้องตามหาด้วยวิธีไหนอะขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ กุญแจทรงพลังสีแดงนะครับ อันนี้ก็สีแดงใช่ปะคือเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องใช้เป็น Super Premium Pick Up นะครับ อ่า สุ่ม Super Premium บวกสามตัวกุญแจนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจแฮะว่าเขาให้เลือกตรงไหน แต่แต่ถ้าให้เดานะผมคิดว่ามันน่าจะมาโผล่ในนี้แหละนะครับ เนี่ยเนี่ยผมว่ามันน่าจะมาโผล่ในตัวของการสุ่มแบบ Pick Up จี้เครื่องรางนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะนะครับ เพราะว่ามันเป็นการตามหาวัตถุดิบ S นะครับ มันแตกต่างจากตัวละครที่ให้ตามหาแบบเป็นกุญแจ S ไงนะครับ เป็นการ์ด S แต่เนี้ยเป็นจี้ S นะครับ ซึ่งก็จะเปิดให้ตามหากันวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าผมบอกพี่ๆไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าน่าจะไม่มีเวลามารีวิวอีเวนต์นะครับ คลิปนี้ก็จะรวบรัดทีเดียวให้ฟังเลยว่าจี้ไหนเนี่ยมันน่าหาน่าทำบ้างรวมถึงจี้ใหม่เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะสำหรับตัวบัตรเชิญนะครับ บัตรเชิญคาปิบาร่านะครับ มันมีให้ตามหาเป็นเวอร์ชัน Dark ด้วยนะครับ เวอร์ชัน Dark ก็คือต้องใช้คาถากายสิทธิ์ Dark นะครับ ไอคาถากายสิทธิ์เนี่ยก็ต้องใช้เป็น แปด ชิ้นนะครับ S แปด ชิ้นเพื่อมาแลกเป็นอ่าคาถากายสิทธิ์ Dark S นะครับ เพื่อเป็นวัตถุดิบประกอบ ตัวหลักนะครับในการเปลี่ยนนะครับอัปเกรดให้กลายเป็นเวอร์ชัน Dark ได้นะครับซึ่งไอตัวลูกแก้วสามลูกแก้วเนี่ยที่มันเคยมาอีเวนต์ตอนของสโนมาเรียนะครับพี่เบนใดที่เคยปิดไปแล้วนะครับก็ถ้าอยากอัปเกรดให้มันเป็นเวอร์ชัน Dark นะครับเวอร์ชัน Dark รู้สึกจะเวอร์มากเลยนะครับในเรื่องของสกิลชาร์จโล่นะครับจากเดิมอ่ะถ้ามันเป็นชาร์จโล่บวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์มันจะบวกแค่สิบอันนี้มันบวกเพิ่มเป็นสิบห้านะครับประมาณนี้นะโอเคส่วนในเรื่องของสกิลอะไรตามมาเนี่ยมันก็ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพิ่มต่างต่างกันมากมายแค่ไหนนะครับประมาณนี้ นะครับอ่ะแล้วก็ไปพูดถึงต่อแล้วกันนะครับสำหรับจี้แต่ละอันนะครับ <coughs> ผมมองว่าอีเวนต์เนี้ยน่าจะใช้เพชรเยอะมากเลยนะครับเออเพราะว่ามันหานี้ไม่พอไงถ้าอยากทำเป็นเวอร์ชัน Dark อีกก็คือต้อง <coughs> ต้องมาตามแบบมาแลกอะนะครับอืมก็ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนจี้เครื่องรางใหม่นะครับบัตรเชิญคาปิบาร่านะครับมันก็จะเป็นสกิลบัตรเชิญนะครับแล้วก็ตกเมืองได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ล็อกค่าบันทาง สองสิบแปด เท่านะครับถามว่าบัตรเชิญ มีล็อกเมือง <laughs> มีค่าก่อสร้างอีกนะครับผมว่าใครที่ทำเป็นบัตรเชิญ drop ฟองสบู่ไปอีเวนต์ Dark คริสต์มาสเมื่อกี้หาเป็น orb อะไรอะ เขาเรียกไง orb ตกเมืองได้เงินคืนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจี้ ในคลังของเราอ่ะมีล็อกเมืองอยู่แล้วผมว่าไม่ต้องตามหาตัวบัตรเชิญนี้ก็ได้นะครับเออมันน่ารักก็จริงนะคาปิบาร่าแต่ว่าไอ้สกิลเนี้ยเป็นสกิลที่ ผมจะพูดว่ามันมีแค่สกิลโดดเด่นแค่สกิลเดียวก็คือสกิลโจมตีบัตรเชิญนะครับซึ่งใน meta ตอนเนี้ยสกิลโจมตีบัตรเชิญที่ความสามารถมันพ่วงมาดีๆมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรบัตรเชิญไมกุหลาบอย่างเงี้ย บัตรเชิญเพชรสีแดงอย่างเงี้ยนะครับอืมพอมันเป็นบัตรเชิญคาปิบาร่าเนี่ย ได้แค่ค่าก่อสร้างคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล็อกเมืองเงี้ยนะครับใครๆเขาก็มีกันนะครับไอ้สองสกิลเนี้ยคือจะพูดว่าเป็นสกิลรองนะครับสกิลรองก็คือสกิลที่ไม่ได้แบบ อ่ามันมันออกเป็นเหมือนสกิล passive ด้วยซ้ำนะไอ้พวกสกิลเนี้ยเนี่ยตกเมืองปุ๊บก็ได้เงินคืนอย่างเงี้ยตกเมืองตัวเองก็ได้ล็อกเมืองอย่างเงี้ยนะครับมันมันไม่ต่างจากสกิล passive เลยนะครับไอ้ passive skill อะที่มันจะทำงานอัตโนมัติของมันเองอะโดยที่เราไม่ไม่จำเป็นต้องเลือกหรือว่า cancel ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่านี่ก็ผ่านไปนะครับโดน copy คาปิบาร่าอ่าตัวนี้ยังน่าสนใจกว่าไอ้ตัวบัตรเชิญคาปิบาร่าอีกตรงไหนก็คือมันมีแลนผุดนะครับแลนผุดใน meta ตัวนี้ก็มีความนิยมอยู่บ้างนะครับไม่ได้แบบเลือนหายไปจาก meta เลยซึ่งมันก็ยังมีประโยชน์อยู่ในเรื่องของแลนผุดนะครับจังหวะถ้าเกิดว่าอ่ากันวิกเราไม่ติดแต่แลนผุดมันสร้างขึ้นมาให้อย่างเงี้ยก็มีประโยชน์เช่นกันนะครับอ่าแล้วก็มีสกิลบัตรเชิญแล้วก็ตกเมืองได้เงินอีกแล้วนะครับมันเป็นอะไรนักหนากับตกเมืองได้เงินเนี่ยฮะกลัวจะไม่มีเงินเชิญหรือยังไงฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเค ถามว่า skill หลักๆมันมีแค่สอง skill นะครับจี้เนี้ยตัดไอ้ skill ยกได้ skill อ่าตกเมืองได้เงินไปนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็น passive skill นะส่วน skill หลักๆก็คือ land ผุดแล้วก็โจมตีเรียกตัวบัตรเชิญนะครับถามว่าดีไหมตัวนี้ก็ภาษีดีกว่าไอ้ตัวแรกอีกนะครับอืมเพราะว่าโดนก๊อปปี้มันก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของคนสองได้นะครับเวลาจังหวะที่เราทอยคนสองเราก็สามารถโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วย landmark ที่มันเพิ่งผุดมาได้เลยทันทีนั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนจี้เอาไป combo ตัวไหนได้ผมก็มองว่ามันเอาไปใช้ได้หมดแหละนะครับกับการ์ดที่ต้องการแบบโจมตีเรียกตัวเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนไนกี้นะครับเมเรียลอย่างเงี้ยก็ได้นะครับประมาณนี้นะอ่ะส่วนจี้ในหลังตัวอื่นนะครับที่เป็นเวอร์ชัน Dark นะครับรู้สึกว่าเกมเหมือนเขาจะขยันให้ทำเวอร์ชัน Dark ออกมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ามันมีจี้ Evo ออกมาแล้วนะครับเป็นจี้เครื่องรางเวอร์ชัน Evo นะครับก็คือจะมีเฉพาะเวอร์ชัน Dark เท่านั้นที่สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Evo ได้เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านค้าสักหน่อยแล้วกันว่ามันมีแสง Evo มาขายไหมนะครับไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอีกทีวันวันจันทร์นะครับน่าจะมีแสง Evo มาขายนะครับเพราะว่าจี้ Dark อะไรมันมาเยอะเลยนะครับอ่ะจี้ Dark ในรอบนี้ก็จะประกอบไปด้วยก่อหลังโลซูเปอร์อุปกรณ์เขียนแบบนักดาบลูกเจี๊ยบนะครับจรวดทิ้งระเบิดการ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาบนะครับกับดักสปริงโลซูเปอร์ super dimension โลซูเปอร์แม่เหล็กโลซูเปอร์รองเท้ากักขัง dimension หมวกอัศวินไทเทเนียมและก็สุดท้ายปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะครับอ่ะจะแนะนำไปทีละตัวแล้วกันนะครับปืนหมัดแมวเหมียวพูดถึงปืนหมัดนึกอะไรไม่ออกให้บอกเดทนะครับอ่าเดทได้ใช้งานคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับปืนหมัดนะครับซึ่งไอตัวแมวเหมียวเควินเนี่ยมันพ่วง skill เนเทศมาด้วยก็ค่อนข้างที่จะครบจบในตัวเดียวเลยนะครับหมวกอัศวินไทเทเนียมนะครับจี้นี้ก็เป็นจี้เฉพาะทางเลือกแล้วแหละนะครับอ่ะสำหรับพี่วินัยที่กำลังมองหาจี้ที่มันเป็นหมวกนะครับแล้วก็อยากได้ป้องกัน debuff มาด้วยในตัวอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยก็ยังเป็นจี้ meta อยู่นะครับนิยมใช้จริงๆก็จะเป็นตัวของ Nike เป็นตัวของเมเรียลอะไรประมาณนี้นะครับ Nike ถามว่าทำไมได้ใช้ใช่ไหมเพราะว่าจังหวะถ้าเกิดว่าเราไปเจอสายที่ลบพื้นที่เราได้นะครับเราจะไม่เหลือพื้นที่บริสุทธิ์ในการป้องกัน debuff ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับเราต้องมีจี้สักหนึ่งชิ้นในการป้องกัน debuff ให้กับ Nike ได้ด้วยนะครับจะทำให้ตัวของมัน safe มากยิ่งขึ้นนะโอเครองเท้ากับคาร์เมชั่นอันนี้ไม่ขอพูดเพิ่มเติมเพราะว่ามันมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่าก็คือรองเท้ากับขังโคนะครับอ่ะประมาณนี้นะส่วนตัวลูกบอลสามสีนี้ผมพูดไปแล้วนะครับตอนสักครู่นั่นแหละนะครับอ่ะก็คือมันเป็นจี้ที่เคยมาในอีเวนต์ของมาเรียใช่ไหมสโนมาเรียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆเคยมีนะครับอยากทำเป็นเวอร์ชัน Dark อีเวนต์นี้มันจัดให้แล้วนะครับตามหาเป็นคาถา Dark นะครับมาแลกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Dark ได้เลยทันทีตัวที่ดูดีที่สุดก็ผมมองว่าเป็น Super Dimension โลซูเปอร์นะครับอ่ะก็เป็น skill Dimension โอ้โห skill Dimension หกสิบ เปอร์นะครับ โอ้โห เถื่อนมากนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ การ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาบนะครับ อันนี้ก็เอาไปเล่นกับตัวอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีอาทิเช่นโดยอนนะครับ โดยอนมีพระไพมณีอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะแนะนำได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขการใช้งานตัวนี้จะแตกต่างจากไมกุหลาบโดยสิ้นเชิงเลย ก็คือไอ้ skill เมล็ดพันธุ์ต้องสาบอะมันมี skill พ่วงมาก็คือฟิกเมืองคูณสี่เท่า skill ฟิกเมืองคูณสี่เท่าจะทำงานก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามติด debuff กุหลาบ เท่านั้นนะครับ มันจะไม่ทำงานเลยถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามป้องกัน debuff ได้อะนะครับ อันนี้ผมลอง test มาแล้วหลายๆ take กับโดยอนนะครับว่าทำไมฝ่ายตรงข้ามมันไม่โดนคูณสี่สักทีเมืองก็ไม่แพงสักทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่ามันเป็น skill พ่วงกันนะครับ สังเกตคำว่าและนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำว่าและแสดงว่า skill ด้านหน้าเป็น skill หลักของมัน ซึ่ง skill ด้านหลังเนี่ยเป็น skill รองลงมานะครับ ซึ่งเท่ากับว่าจี้เครื่องรางตัวเนี้ยมันมีแค่สอง skill ก็คือ skill อ่าเรียกตัวแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ต้องสาบ แค่พ่วง skill คูณสี่เข้ามาให้ ถ้าเกิดว่า อ่าบางจังหวะมันก็มีโอกาสที่จะแสดงผลได้ก็คือถ้าเกิดว่าตรงข้ามติด debuff ปุ๊บคูณสี่ติดอย่างเงี้ย แต่ว่าบางโอกาสมันก็มีแบบว่าติดแค่ debuff แต่ว่าไม่ไม่ติดเมืองคูณสี่อย่างเงี้ยก็พลาดโอกาสโจมตีเมืองแพงได้ไปโดยปริยายนะครับอ่ะประมาณนี้ ส่วนตัวของจรวดทิ้งระเบิดนะครับ ตัวนี้ผมเคยพูดในอีเวนต์หลังจากที่ อ่าจี้ Dark ผีเสื้อมาใช่ปะว่ามันเป็นจี้ที่ค่อนข้างกังแต่ว่าก็มีคนเอาไปใช้ป่วนนะครับเขาเรียกว่าไงแบบเอาไปใช้ให้มันมีสีสันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวของยิงระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างเกรียนนะครับ มันยังเกรียนอยู่ใน meta เพราะว่าบางจังหวะที่ถ้าเกิดว่าโคมันสร้าง land เยอะๆเนี่ยมันจะสลับตำแหน่งกับผีเสื้อเราอะมันก็มีโอกาสที่จะ save เราได้นะไอตัวยิงระเบิดนะครับ เพราะว่าตอนที่มันสลับตำแหน่งไปปุ๊บแล้วมันยิงระเบิดไปตำแหน่งที่โคมันยืนอะนะครับ มันก็มีโอกาสที่ทำให้เรารอดตายจากเมืองตรงนั้นได้นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็มียกเว้นข้ามทางจำกัดสองครั้งมีในประเทศอ่ะอันนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ค่อนข้างที่เป็นจี้ที่เกรียนนะครับ ก็อยู่ที่เลือกใช้นะครับ ว่าจะเลือกใช้ระหว่างบอร์ดกับดักเพชรหรือว่าเป็นจรวดทิ้งระเบิดนั่นเองนะครับอ่ะตัวของอุปกรณ์เทียนแบบนักดาบนะครับ นักดาบก็จะเป็นแปนโดดกันวิกแล้วก็ล็อกเมืองนะครับ ถามว่าดีไหมตัวนี้ดีนะครับ ก็เหมาะกับการ์ดที่ขาดแปนไปในตัวอาทิเช่นแชมินฮอลัส นะครับคารินอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าน้องฮุนก็น่าจะได้ใช้นะครับ ตัวนี้ผมก็ลองคิดคิดดูว่าจะทำดีไหมนะครับ <laughs> นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองชั่งใจอยู่นะครับ ว่าจะทำอะไรไปเพิ่มเติมดีหรือเปล่านะครับสำหรับน้องหุ่นนะโอเคก่อล้างโลซูเปอร์นะครับอ่ะก่อล้างโลซูเปอร์ก็เป็นจี้ทางเลือกเฉพาะนะครับสำหรับพี่วินัยที่อ่า มีเป็น อ่าเซตจี้เครื่องรางที่ดาร์ฟหลากหลายขึ้นอะนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจี้ที่ดีอีกชิ้นหนึ่งนะเพราะว่ามีทั้งนิรเทศมีทั้งโลซูเปอร์ในตัวให้ก็สามารถนำไป adapt ใช้กับอ่าเซตจี้เครื่องรางที่พี่ๆต้องการได้นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็พยายามรวบรัดตัดตอนให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะอีเวนต์เนี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ pick up อะนะครับอืมก็น่าจะดีนะนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ดีสำหรับผมนะ เพราะว่าผมจะได้พักเพชรบ้างนะครับจะได้แบบ อ่าจะได้ไม่ต้องใช้เพชรให้หายไปนะครับคือเพชรผมหายไปเยอะแล้วอะนะครับจาก แสนห้านะครับใช่ไหมถ้าพี่ๆในที่ติดตามตอนแรกๆจะเห็นว่าเพชรผมเยอะนะครับแสนห้าหมื่นหายไปแล้วนะครับเพราะว่าผมไปถอดไปสอยจี้ตระกูล เขาเรียกไงตระกูลคริสต์มาสมาเยอะเลย สามสี่ ชิ้นนะครับเนี่ย โดนไปเยอะเลยจี้ตกจี้ละหมื่นเจ็ดหมื่นสามนะครับ โคตรแพงนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวอีเวนต์นะครับทั้งการ์ดตัวละคร PICK UP แล้วก็การ์ดไม่ใช่การ์ดทั้งจี้เครื่องราง PICK UP ด้วยนะครับก็ ฟังหูไว้หูนะครับอย่ารับฟังแต่ช่องของผมเพียงช่องเดียวนะครับรับชมหลายๆช่องสำหรับ YouTube เกมเศรษฐีเพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจสำหรับพี่ๆด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนจากลากันก็ขออวยพรปีใหม่ให้พี่ๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินร่ำรวยเงินทองขอให้อ่าเงินไหลมาเทมานะครับขอให้คิดถึงใดได้อย่างนั้นนะตามสมที่ปรารถนานั่นเองนะครับก็จะขอให้พี่ๆเนี่ย อ่าอยู่กับช่อง NS Channel ไปอีกนานๆเลยก็แล้วกันนั่นเองนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ปีหน้าแล้วกันนะครับก็พูดอย่างกับมันจะนานนะครับแต่ว่าไม่อีกกี่วันก็ปีใหม่แล้วแหละนะครับก็เอาไว้เจอกันนะครับหลังจากที่ผมพักผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็จะกลับมาอ่าทำคลิปลงคลิปเป็นปกติให้รับชมกันนะครับแต่ระหว่างช่วงนี้ก็จะหายไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับอ่ะก็ไปพักผ่อนปีใหม่ช่วงหยุดยาวนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์น่าจะเป็นยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนมาจบคลิปนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อน Happy New Year นะครับ